ขอเชิญร่วมบุญโครงการกฐินลงเสาพระสีวลีสูง เจ็ดสิบเจ็ด เมตร สองร้อยสามสิบห้า ต้น กฐินศิลปินดาราสายบุญ ณ วัดป่าม่วงมีชัย ตำบลหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดการวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา คณะนางรำ รำถวาย ห้าถึงเจ็ด คณะ เวลา สิบห้า นาฬิกา คณะนางรำถวาย ร่วมสัมภาษณ์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ร่วมบุญประกอบศาสนพิธี ลงเสาพระสีวลี สองร้อยสามสิบห้า ต้น เวลา สิบแปด นาฬิกา ศิลปินดาราสายบุญ ร่วมสนุกกิจกรรมบนเวที ร้องเพลง สันทนาการ วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ด นาฬิกา ตักบาตรเช้า เวลา เก้า นาฬิกา ตั้งกองกฐิน เวลา สิบ นาฬิกา ถวาย ประกอบศาสนพิธีกฐิน ร่วมถ่ายภาพ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เวลา สิบสอง นาฬิกา ถวายปัจจัย สรุปเงินกฐินวัด กฐินพระสีวลีสูง เจ็ดสิบเจ็ด เมตร ร่วมถ่ายภาพเป็นสิริมงคล เป็นอันเสร็จพิธี เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ